ปฏิจจสมุปบาท แห่งความสิ้นสุดของโลก พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงชักชวนภิกขุทั้งหลายด้วยธรรมิกถาอันเนื่องเฉพาะด้วยนิพพาน ได้ทรงเห็นว่าภิกขุทั้งหลายสนใจฟังอย่างยิ่ง จึงได้ตรัสพระพุทธอุทานนี้ขึ้นในเวลานั้นว่า นิสสิตัสสะจลิตัง ความหวั่นไหวย่อมมีแก่บุคคลผู้อันตัณหาและทิฏฐิอาศัยแล้ว อนิสสิตัสสะจลิตังนัตถิ ความหวั่นไหวย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยแล้ว จลิเตอสติปัสสัทธิ เมื่อความหวั่นไหวไม่มีปัสสัทธิย่อมมี ปัสสัทธิยาสตินตินโหติ เมื่อปัสสัทธิมีนติย่อมไม่มี นติยาอสติอาคติคตินโหติ เมื่อนติไม่มีอาคติคติย่อมไม่มี อาคติคติยาอสติจุตูปปาโตนโหติ เมื่ออาคติคติไม่มีจุตูปปาตะย่อมไม่มี จุตูปปาเตอสติเนวิทะนะหุรังนะอุภยมันตเร เมื่อจุตูปปาตะไม่มีอะไรอะไรก็ไม่มีในโลกนี้ไม่มีในโลกอื่นไม่มีในระหว่างแห่งโลกทั้งสอง เอเสวันโตทุกขสะนั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์ละ ดังนี้แล หมวดที่10จบ